ตามล่าลายแทงศิลปะเปิดโลกสตรีทอาร์ตย่านเมืองเก่าภูเก็ต ย่านเมืองเก่าภูเก็ตไม่ได้มีดีแค่ตึกเก่าสีสันสดใส แต่ยังมีสตรีทอาร์ตสุดเก๋ซ่อนตัวอยู่ตามตรอกซอกซอย ให้คุณได้เดินเล่น ถ่ายรูป และเสพงานศิลป์กันแบบเพลินๆ เริ่มต้นการเดินทางที่ตลาดดาวทาวน์พบกับน้องมาดีในชุดพื้นเมืองกำลังเข็นรถเข็นผักที่เต็มไปด้วยเงินและทอง สะท้อนวิถีชีวิตชาวภูเก็ตได้อย่างน่ารัก จากนั้นเดินลัดเลาะไปที่ศาลเจ้าแสงธรรม ชมภาพวิวาบาบาที่จำลองขบวนแต่งงานแบบดั้งเดิม และภาพหุ่นกระบอก ศิลปะการแสดงโบราณของชาวจีนฮกเกี้ยน อย่าพลาดแวะชมโอตาวที่จำลองบรรยากาศร้านรถเข็นริมทาง และแลนด์มาร์คสำคัญอย่างพระบรมสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 9 ที่สี่แยกถนนดีบุก จุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ความสนุกยังไม่หมด ลองเดินสำรวจตามซอกซอยต่างๆ เพื่อค้นหางานศิลปะที่ซ่อนตัวอยู่ แต่ละภาพวาดล้วนมีเรื่องราวและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่จะทำให้คุณหลงรักเสน่ห์ของเมืองเก่าภูเก็ตมากยิ่งขึ้น